ทุกคน ฉันมาถึงญี่ปุ่นแล้วจ้า ครั้งแรกได้ตอนเจ็ดโมงสิบห้านะจ๊ะ มาถึงก็มาที่สถานีรถไฟสนามบินคันไซจ้า เพื่อมาแลกบัตรไอโคคานะจ๊ะ แล้วก็เติมเงินเข้าไปจ้า ใช้สำหรับขึ้นรถไฟแล้วก็รถเมล์นะจ๊ะ กดน้ำจากตู้ก็ได้จ้า หน้าตาก็จะประมาณนี้ จัดไปเลยค่ะคนละใบกับสามีค่ะ ส่วนลูกขึ้นฟรีนะจ๊ะ แล้วก็รถไฟคิตตี้จ้า ดิฉันมาแลกบัตรจ้า เพราะว่าฉันจองมาจากเมืองไทยเรียบร้อย แล้วก็ go to เกียวโตจ้า นี่บรรยากาศดีไหมจ๊ะพวกเธอ มาถึงสถานีรถไฟเกียวโตก็หลงเหมือนเดิมจ้า แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้มีแม่ป้าเดินไปส่งค่ะ น่ารักมากค่ะ แล้วก็มาถึงโรงแรมดิฉันจ้ะ ดูพวกเธอ reception โรงแรมดิฉันน่ารักไหมคะ โอ้ลูกสาวดิฉันชอบมากค่ะ เธอก็จัดไปหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มจ้า นี่หลังจากนั้นก็นั่งรถเมล์จ้ามาเที่ยวที่วัดคินคาคุจิหรือวัดทองจ้า แต่ดูเธอพวกดูพวกเธอดูฝนตกทั้งวันแต่ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับฉันจ้ะ ซื้อร่มหนึ่งค่ะแล้วก็เดินตากฝนไปเลยจ้า <coughs> โอ้ยน้ำลายติดคอค่ะพวกเธอ นี่สวยไหมจ้าพวกเธอแล้วก็จัดไปค่ะหนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ จ้าตามสไตล์คนไทยจ้า นี่บรรยากาศดีใช่ไหม ฝนก็ยังตกเหมือนเดิมจ้าแต่ไม่ใช่อุปสรรคแน่นอนจ้า แล้วสำหรับฉันสายมูตัวแม่จ้าจัดไปหนึ่งป้ายจ้าพร้อมคำอธิษฐานคำโต รางวัลที่หนึ่งเท่านั้นที่ฉันต้องการจับพวกเธอ อธิษฐานแล้วเดี๋ยวฉันจะมาแก้บนนะจ๊ะ แก้หนาวด้วยไอศครีมจ้ะ แล้วก็ไม่ดูลูกอะไรค่ะ ราชาเขียวนุบหนับนุบหนับค่ะนี่ มุมสูงของวัดทองจ้า